คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับไปดูหนุ่มคนนี้ทำทีเป็นเอารถจักรยานยนต์มาซ่อม
ค่ะ
มาที่อู่ซ่อมรถ
เนียนนะ
นะฮะ
ค่ะ
เอารถมาซ่อมแต่พอเจ้าของเผลอกลับไปทำอะไร ขโมยโทรศัพท์มือถือของที่อู่แห่งนี้นะครับ
อ้าว
โอ้โหมากันแบบว่าทุกรูปแบบเลยอ่ะมิจฉาชีพขโมยขโจรช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมสังเกตครับในคลิปเนี่ยนะฮะ
เนียนอ่ะอืม
ชายที่สวมเสื้อสีครีมที่อยู่ในคลิปนะฮะชายคนนี้เนี่ยนำรถจักรยานยนต์สีชมพูคันนี้มาซ่อมครับแล้วก็ออกอุบายบอกให้เจ้าของร้านเนี่ยช่วยไปซื้อกระจกมองข้างให้ใหม่ครับ แล้วจากนั้นอย่างที่บอกคุณผู้ชมฮะขโมยโทรศัพท์มือถือเจ้าของร้านแล้วก็หลบหนีไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่รังสิตนี่เองครับหลังตลาดสุชาตินะฮะที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี ทีมข่าวก็ไปพบกับนายชาลีอายุ 28 ปีเป็นเจ้าของร้านแห่งนี้นะครับเจ้าของอู่เขาเปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมาคนร้ายเนี่ยเป็นชายอายุประมาณสัก 30 ปีครับ
ค่ะ
เข้ามาใช้บริการที่ร้านนะครับนำรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ามาซ่อมบอกว่าเครื่องเนี่ยมันมีเสียงดัง อยากให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องหน่อยแล้วก็เปลี่ยนเบรก ทีนี้ก็ออกอุบายบอกว่าเนี่ยอยากให้เปลี่ยนสายไฟหน้าแล้วก็กระจกมองข้างใหม่ให้ด้วยแต่ว่ารบกวนให้ทางอู่เนี่ยไปจัดหามาไปซื้อมาให้หน่อย
ค่ะ
เจ้าของร้านก็เชื่อครับ ก็ลูกค้านะเข้ามาอยากทำนู่นทำนี่ก็ให้บริการเต็มที่ครับก็อำนวยความสะดวกไปซื้อให้
อืม
เจ้าของร้านเชื่อใจออกไปซื้อ แต่ปรากฏว่าตอนนั้นที่ออกไปซื้อเนี่ยลืมเอาโทรศัพท์ไปด้วยครับ
ค่ะ
วางโทรศัพท์เอาไว้ มูลค่าก็ไม่ได้มากมายอะไรครับโทรศัพท์เครื่องนั้นเนี่ยประมาณสัก 8,000 บาท
ค่ะ
เจ้าของร้านเจ้าของอู่วางเอาไว้ในร้านพอกลับมาพบว่า ทั้งลูกค้าทั้งโทรศัพท์หายไปแล้วครับ
ให้ผมมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จปุ๊บตอนเนี้ยเขาบอกว่าเบรกเขาว่าไม่ค่อยดีผมเลยเปลี่ยนเบรกให้เขาใหม่ เปลี่ยนปุ๊บเลยเขามาบอกว่าไฟหน้าเขาไม่ดีสายไฟหน้านะ บอกผมไม่ดีผมก็ไปซื้อสายไฟหน้ามาเปลี่ยนให้เขาใหม่ เปลี่ยนเสร็จทำอะไรเสร็จปุ๊บตอนนี้เขาบอกว่าเขาจะซื้อกระจกให้ผมไปซื้อกระจกให้สีฟ้าอันนึงซื้อกระจกผมก็ขี่ไปซื้อมาให้เขาถามว่าถ้า300-400ซื้อมาเลยเขาบอกอย่างนี้ผมว่าได้เดี๋ยวผมไปซื้อมาผมก็ไปซื้อกลับมาอีกทีไม่อยู่แล้วเอาโทรศัพท์ไปด้วย
โอ้แล้วโทรศัพท์สมัยนี้ก็ราคาไม่ถูกนะ
ค่ะ
30,000 40,000 ก็มีนะ
ราคาสูง
แล้วเจ้าของอู่บอกว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เนี่ย 8,000 บาทเนี่ยเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วยนะ
อืม
เป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่ด้วยนะครับล่าสุดเนี่ยนายชาลีเจ้าของอู่ก็เตรียมนำภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์นะครับเพราะว่าไม่อยากให้ชายคนนี้ผู้ก่อเหตุหรือว่าคนร้ายเนี่ยไปก่อเหตุแบบนี้กับใครอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ขอจับตัวมาให้ได้นะคะจับตัวมาให้ได้นะ คุณ
มาหลอกลวงว่าจะมาใช้บริการเนอะเขาก็อำนวยความสะดวกให้เต็มที่สุดท้ายมาขโมยของไปได้
ใช่ อืม น่าเห็นใจมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มาหลายรูปแบบนะคะ